ครับวันนี้จะมารีวิวการต่อเกจใน Honda Brio นะครับผมเรามาดูในห้องเครื่องกันก่อนนะครับ นี่ครับในห้องเครื่องจะใส่กระดูกงูอะแดปเตอร์เรียบร้อยนะครับสายไฟเก็บตามแนวสายไฟนะครับผม สายลมใช้เป็นสายซิลิโคนนะครับนี่นะครับเก็บตามแนวสายไฟมัดเรียบร้อยนะครับผมสายลมซิลิโคนสีฟ้า ดูสายหลังเกจนะครับ สายหลังเกจ จะเป็นลิงก์เส้นเดียวแบบของแท้เลยลิงก์ถึง ZD นี่นะครับ ZD จะมี QR code ของแท้ทุกอย่างสายยาว 25 เซน เหมือนแท้ทุกอย่างนะครับดำด้านยาวเท่าแท้ทุกอย่างเหมือนแท้หมดนะครับนี่นะครับ เหมือนมาก มาดูในรถนะครับ ในรถเป็นเกจดิฟฟี่ 248S นะครับผม 16 ล้านสีเป็นหน้ามืดนะครับตัวนี้หน้ามืดทุกตัวนะครับไม่ใช่หน้าใสนะ ZD จะเป็นจอแท้นะครับเปิดแฟลช จะเป็นสีม่วงนะครับนี่นะครับเส้นสีม่วง ชัดเจนนะครับ จอแท้ไม่พ่นสีนะ ลองดูสเต็ปกวาดนะครับ กวาดพร้อมกันทุกตัวนะครับผม ดูขึ้นนะครับขึ้นครบนะครับผมตอนนี้ นี่รีโมท3ปุ่มอยู่นี่นะครับ เปิดไฟหรี่จะมีไฟนะครับเกจก็จะ drop แสงลงนะครับเปิดไฟหรี่อันนี้ต่อครบถูกต้องนะครับต้อง drop แสง เดี๋ยวเซตที่รีโมทนะครับ ย้ายตำแหน่งนิดนึง ย้ายตำแหน่งนะครับมันรอบมาแล้ว วัดค่ำ โอนนะครับเรียบร้อย ตำแหน่งตั้ง warning นะครับ วัดรอบเอาเท่าไหร่ดีวัดรอบ 7,000 เนาะโอเค 7,000 อยู่แล้วโอเคครับ วัดน้ำสัก 105 BO ครับผม ทั้งเรียบร้อย โอเคนะครับขึ้นครบนะครับเดี๋ยวเราจะมาลอง record นะครับ record นี่นะครับ record ผมจะ record นี่นะครับ record เดี๋ยว record เสร็จผมจะ play นะครับลอง play ผมจะไม่เหยียบคันเร่งนะ play นะครับ นี่นะครับ play เข็มจะขึ้นที่เราอัดไปตะกี้นะครับ นี่นะครับผมไม่ได้เหยียบคันเร่งนะครับ จะขึ้น record ได้ play ได้ โอเค ดู peak ได้นะครับ ดู peak สูงสุดได้ ปรับเพิ่มลดแสงได้นะครับ นี่นะครับ ตอนกลางคืนก็ลดแสงได้ ปกตินะครับ โอเค เรียบร้อยเดี๋ยวลองดู step ดับ กวาดพร้อมดับพร้อมนะครับเหมือนของแท้เป๊ะทุกอย่างนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อที่ผมนะครับ ร้าน Success Racing Shop นะครับ ขอบคุณครับ